มื้อนี้มา กินกับอาหาร ชาวกรุงครับ ตำบักหุ่ง ใส่กะปู เป็นอาหารบ้านนอกครับ แต่ว่าถ้ามันผสมกับกุ้งมันจะเป็นอาหารไฮโซไฮโซพี่น้องเบิ่งติล่ะ มันจะเป็นอาหารไฮโซสุดยอดรส ของคนอีสานบ้านเฮา นี่มันจะเป็นของแท้ครับ นี่ อาหารบ้านๆอาหารเที่ยงพี่น้อง ฟ้าวมากินนำกันเด้อ จวดเป็นจวด ใส่กุ้งเข้าไปแล้วคือไฮโซแท้ กุ้งก็บ่แม่นผู้นำเฮา จักขี้จักสมองอยู่นำกันเลย จวดพี่น้องจวด แซ่บเป็นแซ่บ แซ่บจนหยุดไม่ได้ พี่น้องปูพี่น้อง บ่ต้องไปเลี้ยงหรอกซื้อกันหาขุดเอา ขุดเอามันดองน้ำปลาพี่น้อง จวดเป็นจวด ตำเองแซ่บเอง อยากใส่หยังก็ใส่พี่น้อง นี่เบิ่งไข่เบิ่งมันมันพี่น้องมันมันปูมันพี่น้อง ปูย่างมันเลย อาหารเที่ยงแซ่บๆพี่น้อง วิถีอีสานบ้านเฮา ไทบ้านมันบ้าน กินกับแม่สามคนกับหลาน แซ่บจวดๆนี่พี่น้องกุ้งเป็นกุ้ง ซื้อเขาในกุ้งสามตัวพี่น้องปูเป็นปูพี่น้องเปิดดูครับ โอ้ยมันเป็นมันพี่น้อง ปูยังเป็นปูเหนียวเจียมไปพี่น้องโอ้ยว่าอยากสิพากเลย อยากสิพากเลยอาหารสุดยอดสุดยอดอีหลี แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ จ๊วดพี่น้องจ๊วด ซอยกันจ๊วด ซอยกันแซบ ความสุขอยู่ในบ้านเรา